สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม Metaverse รายการดูดวงชะตาลัคนา สิบสอง ราศีดูดวงชะตาตามวันเกิดดูดวง สิบสอง ปีนักษัตรตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์และโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวคำพยากรณ์ดูดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการวางแผนชีวิตของท่านในทุกๆด้านให้ดีที่สุดและโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชาพลังเคลื่อนย้ายจักรวาลบูชามหายันวัตถุมงคลช่วยปรับเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นเป็นมหาละรวยเรียกทรัพย์โชคลาภในทุกๆด้านในด้านของการงานการเงินความรักและผ่าดาวเสริมดวงชะตาเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวันบริการดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆดูฤกษ์ออกรถ ดูฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ดูฤกษ์เปิดร้านค้ากิจการ ดูฤกษ์แต่งงาน ดูฤกษ์ผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูเลขมงคลดูบ้านเลขที่และในช่องรายการนี้จะมีรายการการดูดวงชะตาต่างๆดูตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยค่ะก่อนอื่นได้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปกดติดตาม ซับสไครบ์ ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ
เออนะ โอเคนะ สาธุ นะอิสวาสุพระอสุรินทราหูอภิราภาราภาราภา พระวันตุเตนะแล้วเม นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวันหันษามหาสนุก นะครับประจำในวันพุธนะที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแรม สิบสี่ ค่ำเดือน สี่ ปีฉลู ในวันนี้นะครับห้ามทำการมงคลใดๆ ไม่ว่าคุณจะออกรถ ขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับห้ามทำการมงคล ไปจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับนะเพราะฉะนั้นดวงชะตาในวันนี้สามารถที่จะทำการมงคลได้ตั้งแต่ช่วงเวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไป สามารถทำการมงคลได้ในดวงชะตา นะครับก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ บริวารอายุ เดช สีนะ เออบริวารอายุเดชสีเพราะฉะนั้นตามดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับ สายมูต่างๆจะเป็นมงคลมีโชคลาภนะครับมีโอกาสที่จะรับผลประโยชน์นะจากความเชื่อความศรัทธา หรืออบายมุขต่างๆนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณเนี่ยมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีในดวงชะตาเลยนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาพูดต่อนะ ในเรื่องของ อ่าอีกสี่ราศีที่เหลือนะครับนะรวมถึงในเรื่องของบทสวดพระคาถาต่างๆเนี่ยอาจารย์ก็มีไว้ให้แล้วนะเอ่อตั้งแต่ในคลิปของปี ไอ้ของเดือนมีนาคมคุณก็สวดตามนั้นได้ นะครับที่เริ่ม เริ่มต้นนะโมสามจบนะแล้วก็อิติปิโสภควาพระราหูจะมัสมิงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณัง สัพพทุกขังสัพพพยันสัพพโรคังวิวัชเยสัพพลาภังพระวันตุเมนะครับสวดแบบนี้สิบสองจบเพราะเน้นตามกำลังพระราหูคือสิบสอง นะครับแล้วของที่จะถวาย พระราหูเนี่ยนะครับ ให้เน้นกำลังสิบสองนะเออเน้นกำลังสิบสองนะครับอย่างเช่นผลไม้ก็ส้มสิบสองผลก็พอแล้วก็ถือว่าเป็นมงคลนะ โอเคนะครับนะ อันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกเคล็ดลับในเรื่องของการแก้ดวงชะตานะอันนี้ ความฝันสำหรับผู้ที่ฝันในแรมสิบสี่ค่ำความฝันในแรมสิบสี่ค่ำเนี่ยลักษณะเหมือนขึ้นสิบสามเหมือนแรมสิบสามค่ำนะครับ ก็คือความฝันจะเป็นจริง และเป็นผลดีเสมอ นะแหมคืองี้จะมาพูดถึงความฝันเนี่ยนะ แหมจะบอกว่าอาจารย์ฝันเอ๊ะ จะพูดยังไงดีนะเออจะตัวเองจะได้มีโชคลาภบ้างใช่ไหมเดี๋ยวกลัวว่าพูดไปแล้วมันมันจะเคลื่อน แหมเดี๋ยวจะพูดยังไงดีนะ เอ่อพูดแบบลอยๆลมๆ <laughs> คืองี้ในความฝันของอาจารย์เนี่ยก็ฝันว่านั่งอยู่นะ เออแล้วนั่งใกล้ๆกับไอ้รัง ไอ้รังนกอีแผบแถบอกดำที่อาจารย์ได้ เนี่ยแหละนะ คืออยู่ดีๆเนี่ยนกอีแผบแถบอกดำเนี่ยมากกว่าหนึ่งตัว มัน อยู่ดีมันก็บินมาเกาะที่หูหูซ้ายอาจารย์ เออแปลกวะ เกาะ ไม่ใช่เกาะเกาะเลยไม่รู้นะเออนกก็นกเกาะหูนะเออแล้วก็ฝันเห็นไก่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ <coughs> ตัวเลขก็เดี๋ยวนะตัวเลขก็ อาจจะมีก็ มันก็อาจจะมีอ่าหนึ่งเก้านะเออห้าหกนะ เออศูนย์แปดนะเออแล้วก็ระวังเลข หกกับเก้าเป็นเลขตัวเดียวกันนะนะเออก็อย่าไปคิดมากต่อสิ่งใดก็ขอให้คุณมีโชคลาภแล้วกัน นะครับนะเออพูดลอยๆนะมันคงไม่ตกใจคงไม่เคลื่อนนะนะ โอเคอันนี้เดี๋ยว ต่อมาเลยนะครับจะมาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ นะประจำในวัน เดี๋ยวดูสีก่อนไหม <laughs> วันพุธ <laughs> หรือว่าใช้สีเหลือง คือตามดวงชะตาเนี่ยสีเหลือง นะครับสีเหลืองเนี่ยเป็นสีที่ดีที่สุดนะนะ เหลืองหรือทองก็ได้นะเป็นสีที่ดีที่สุดของพระอสุรินทราหูนะครับ อันนี้ วันพุธนะ วันพุธนุ่งผ้าชุดใหม่มีสุขมากดีนะครับสาหัวใหม่ในวันพุธจะเป็นความนะตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาท ตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดีทาน้ำมันในวันพุธก็ถือว่ามีสิริสวัสดีนะครับ ในดวงชะตา นะโอเคอันนี้ เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยง เซียมซีประจำวันกันก่อนเลยนะครับว่าดวงชะตาของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเสี่ยงเซียมซี นะเดี๋ยวก่อนอื่นต้องเสริมดวงชะตาด้านสุขภาพก่อนน้ำสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงสกัด นะเออตาหลินจือลินเนี่ยนะครับ นะเออนะสมุนไพรเนี่ย เสริมดวงสุขภาพนะครับทำให้ เลือดลมไหลเวียนดีขึ้นนะครับนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายดีในดวงชะตาบำรุงร่างกายนะ เออแล้วถ้าใครเป็นในเรื่องของเบาหวงเบาหวานเนี่ยนะก็จะช่วยเบาหวานได้นะครับ เออ กินอิ่มนอนหลับมีความสุขนะ เดี๋ยวเสริมสุขภาพก่อน สาธุรวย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 นะรีบๆรวยนะเออเห็ดหลินจือสกัด ตาหลินจือลินยอดขายขอให้ทะลุ ร้อยล้าน <laughs> แหมกระจายเอาของดีมาให้นะทุกสิ่งที่เลือกสรรนะนะเออรู้สึกว่าลังหนึ่งลังหนึ่ง อ่าเดี๋ยวจำอยู่ตรงคิดดูราคาก่อนเดี๋ยวจำผิดยุ่งเลย เออ เอออยู่ไหนวะ เออลังหนึ่งเออลังหนึ่งก็ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะลังหนึ่งนะครับ นะก็มีประมาณ อ่าสามสิบ สามสิบกว่าขวดอะประมาณนี้เพราะกล่องหนึ่งมีหกขวด นะกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งก็มีหกขวดนะนะเออหนึ่งลัง ราคาประมาณนี้นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปได้นะก็บอกว่าดูมาจาก ช่องหมอฤทธิ์นะเออนะมาจากหมอฤทธิ์ผ่าดาวนี่เขาก็จะมีส่วนลดส่วนลดอะไรให้นะเออพิเศษนะเฉพาะของอาจารย์นะครับ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกินก่อน โอ้แหม อืม แอะ <laughs> เดี๋ยว หมดแล้วนะ แต่เกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยง ขมนะขมแต่ขมอร่อยนะครับก็คือตาม สุภาษิตนะ ก็เรียกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาครับเออเสริมดวงชะตาด้านสุขภาพนะ โอเคคุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะคิดสิ่งใดสมหวังในทุกประการเลยนะครับสาธุรวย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  ไป งั้น ซี เอ็ม ซี นะครับในวันนี้ได้ใบที่ เห็นไหม ห้าสิบหก ห้าหกนะ โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตามดวงชะตาเนี่ยโชคชะตาของท่านในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความปิติยินดีที่ดี นะครับเรื่องราวที่ไม่ดีก็ได้ผ่านไปนะแล้วก็จะมีเรื่องราวที่ดีๆเข้ามานะเออก็จะประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณคาดหวังก็จะสมหวัง นะครับความรักของคุณเนี่ยก็จะมีความมั่นคงที่ดีนะครับ เอ่อในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้เริ่มต้นก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยนะครับแต่สุดท้ายคุณจะรับผลประโยชน์ที่ดีนะ มาพูดถึงในเรื่องของการ สมัครงานท่านมีโอกาสได้งานทำนะครับคะแนนสอบดีมากคะแนนสอบดวงชะตาด้านสุขภาพนะอาการเจ็บป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้นะครับก็อาจจะน่าเป็นห่วงบ้างนะแต่ก็สามารถรักษาให้หายได้เป็นปกตินะถ้าคุณไม่ปกตินะครับโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคระบบการ หมุนเวียนโลหิต นะแล้วก็ระบบการหายใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบการหมุนหมุนเวียนโลหิตพวกนี้ น้ำสูตรปลาเหตุจือแดงสกัดตาลินเชลินเนี่ยช่วยคุณได้นะครับ โอเคอันนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะมาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตามดวงชะตาสีที่ควรเว้นให้เว้นสีชมพู สีชมพูไม่ดีนะ สีที่ดีประจำวันก็จะมีเขียวฟ้าสีดำสีส้มเป็นต้น สีดีสุดในวันนี้เลยก็คือสีดำสีทองสวิตสีโกโก้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าใครมาดูดวงชะตากับอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะบอกเลย นะเออถ้าดูดวงบางคน ราหูย้ายปั๊บถ้าราหูไม่ได้อยู่ในภพที่เสีย นะถ้าราหูเป็นสีในดวงชะตาเนี่ยนะ คุณเรียกคุณรีบเปลี่ยนชุดเลย ตลอดทั้งหนึ่งปีตามวันเกิดคุณต้องใช้สีดำเป็นหลักคุณจะมีโชคลาภเข้ามาตลอดแน่นอนในดวงชะตา นะครับนะสีดำดีที่สุดสีดำสีทองสีสีโกโก้ได้นะครับ แล้วก็ <coughs> สีที่ดีรองลงมาคือสีขาวสีครีมได้สีเหลืองได้ สีฟ้าได้นะทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยนะปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีนะครับอยู่กับอาจารย์ก็จะบอกในนี่แหละ เพราะฉะนั้นอิทธิพลดาวพระราหูย้ายเนี่ยนะครับก็คือช่วงเวลาตีสองยี่สิบสี่นาที หมายถึง เป็นคืนของวันอังคารคือที่ที่อาจารย์เคยอธิบายบอกไปแล้วมันจะมีหลักสากลกับ ตามโหราศาสตร์ไทยถ้าสากลนับหลังเที่ยงคืนถือว่าเป็นวันใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพระราหูย้ายเนี่ยนะ ก็เป็นช่วงของกลางคืนของวันอังคารนะครับเพราะยังไม่เลยหกโมงเช้านะถ้าเลยหกโมงเช้ามาแล้วเนี่ยจะถือว่าเป็นวันใหม่นะในดวงชะตานะครับ โอเคเพราะฉะนั้นอิทธิพลดาวพระราหูย้ายในครั้งนี้ก็มาอยู่ที่ราศีเมษตำแหน่งก็เป็นเทวีโชคอย่างที่บอกเนี่ยนะครับตำแหน่งเป็นเทวีโชคเนี่ยหมายถึงธุรกิจการค้าการขายต่างๆการทำมาหากินจะคล่องตัวขึ้นนะครับในดวงชะตานะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะดีกว่าที่หนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาแน่นอน เออนะเพราะฉะนั้นถ้าดวงชะตาใคร ไม่ดีก็แล้วแต่ นะครับเพราะฉะนั้นคุณหาโอกาสมาดูดวงชะดวงชะตากับอาจารย์สักครั้งหนึ่ง นะครับว่าราหูคุณดีไม่ดีประการใดนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการแค่แก้เคล็ดเสริมดวงชะตาพระราหูนะครับอย่างที่บอกว่ามันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะขูดหินปูนไปเจาะเลือดทำให้เลือดตกยางออกอย่างเช่นหรือไปนอนให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาล สักวันสองวันประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทางแก้นะครับสำหรับคนที่ ดวงชะตาไม่ดีจากอิทธิพลดาวพระราหูนะเพราะฉะนั้นทั้งสิบสองราศี นะครับสามารถเอาไปใช้ได้หนึ่งคุณจะต้องมีบริวาร นะ คุณจะต้องมีบริวารบริวารนี่หมายถึงว่าอย่างไร นะครับเครื่องประดับ นะเครื่องประดับแหวนกำไลสร้อยต่างๆซึ่งเป็นธาตุซึ่งออกแวววาวระยิบระยับ พลาสติกใช้ไม่ได้นะครับให้คุณไปใส่แหวนเลยอาจจะเป็นเป็นแหวนหยกเป็นกำไลหยกเป็น แหวนนู่นนี่นั่น นะครับแล้วคุณจะรู้สึกได้เองว่าพลังงานที่ไม่ดีนะครับที่จะมากระทบคุณเนี่ยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างพวกนี้มันจะรับแทนคุณ เอ่อรับแทนคุณนะครับอย่างเช่นแหวนอาจจะแตกนะครับอยู่ดีแตกคามือเลย เออประสบการณ์ที่จะได้เคยพบมาอยู่ดีไม่ได้ไปกระทบอะไรนะอยู่ดีดังเพะเอ๊ะได้ยินเสียงอะไรเพะวะ <laughs> แหวนเพะเออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะรู้ให้แหวนมันแตกเสียหายดีกว่าดีกว่าร่างกายคุณกระดูกคุณแตกเสียหายนะครับหรือสอง เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงปลามันจะเห็นผลชัดเจนมาก นะครับสิ่งพวกนี้อาจจะได้รับพลังงานที่ดี รับเคราะห์แทนก่อนอย่างเช่นปลาตายแมวป่วย สุนัขป่วยไม่สบายไม่ต้องมีเหตุนะนะเออก็ต้องดูแลรักษากันไปนะครับหรือถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็ห้อยนะเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นะครับก็ถือว่าเป็นมงคล นะหรือถ้าเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑบรมเทวโพธิสัตว์ก็ได้ก็ถือว่าเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับ โอเคนะเอออาจารย์ก็บอกไปแล้วก็บทสวดคาถาอาจารย์ก็มีไว้ให้นะครับคุณก็ไปดูไปดูได้นะช่วงต้นคลิปนะครับมีมีทุกทุกดาวเลยทุกวันเลย อันนี้ วันนี้ดาวอังคารก็ติดพิษสุนัขตั้งแต่ช่วงแปดโมงเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะติดพิษสุนัขเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุทางบก นะรถชน นะครับสุนัขกัดรวมถึงคนกัดระวังคนทำร้ายนะ แล้วก็ระวังของมีคมต่างๆนะครับหรือชีวิตคุณอาจจะได้รับผลก็เรียกว่ากระทบกระเทือนความชอกช้ำเจ็บปวดยาวนานประมาณนี้ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับในดวงชะตาของคุณนะอุบัติเหตุต่างๆนะ โอเคต่อมาแล้ววันนี้ดาวพระจันทร์ทับพฤหัสบดีนะครับดาวพระจันทร์ทับพฤหัสบดีเนี่ยช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาคุณก็มีโอกาสได้พึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ นะในดวงชะตานู่นนี่นั่นเนี่ยพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับเออ โอเคนะเพราะฉะนั้นตามวันเกิด นะสำหรับคนที่ไม่ดีก็คือคนที่เกิดในวันอังคารคนเกิดในวันอังคารต้องระวังให้มากความเสียหายต่างๆมีปัญหาอุปสรรค นะครับคนดีสุดก็คือคนเกิดในวันพุธกลางคืนนะ ต่อมาคนเกิดวันพุธคืนมีโชคลาภ คนเกิดในวันอาทิตย์คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยจะต้องใช้ความอดทนความเพียรความความพยายามให้บ้างนะครับต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีนะครับ คนเกิดวันพุธกลางวันจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อสื่อสารต่างๆธุรกรรมต่างๆก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์ให้ระวังสุขภาพเกี่ยวข้องกับการปวดตามข้อลำไส้ภูมิแพ้เป็นสำคัญนะครับ คนเกิดวันพฤหัสบดีคุณก็จะมีอำนาจวาสนาที่ดีนะครับคนเกิดวันศุกร์มีเงินมีทองเข้ามาในดวงชะตาของคุณ นะเพราะฉะนั้นอาจารย์เตือนทั้งสิบสองราศีไว้ก่อน สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกๆคน ช่วงประมาณต้นเดือนเมษายน นะครับตั้งแต่ในวันที่สี่เมษายนเป็นต้นไป อิทธิพลดาวพุธจะเจอกับดาวพระราหู เพราะฉะนั้น เอฟ ซี แฟนคลับของหมอฤทธิ์ทุกทุกคนให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญารวมถึงเรื่องของปัญหาข้อกฎหมายต่างๆคดีความต้องระวัง นะครับจะดีหรือร้ายก็แล้วแต่ นะให้ระวังในเรื่องของการโลกโซเชียลการแชร์นู่นนี่นั่นซึ่งไม่เป็นความจริงต้องระวังให้ดีเลยนะครับการแชร์ที่ไม่เป็นความจริงเนี่ยข้อความอันเป็นเท็จนะต้องระวังให้มากนะครับแล้วก็ความเห็นต่างๆก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับอันนี้เตือนไว้ก่อนเลยนะ เอฟ ซี แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกคนนะครับในช่วงที่อิทธิพลดาวราหูเจอพุธเนี่ย นะนิ่งๆเข้าไว้ดีที่สุดนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยว ต่อมาเลยจะมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยอิทธิพลดาวเสาร์ในวันนี้ คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางติดต่อสื่อสารนู่นนี่นั่นนะครับ ส่วนในด้านของการเงินการทองของคุณเนี่ยนะครับ การเงินเนี่ยดาวพระศุกร์คุณเนี่ยไปอยู่ในภพ หากรรมะ การเงินวันนี้ก็ถือว่าจะมีรายได้เข้ามาที่ดีในดวงชะตา นะครับ โชคลาภมีเข้ามาไหมมีวันนี้คุณจะมีโชคลาภเข้ามานะครับ ขอแสดงความดีใจด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับ การงานคุณต้องค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ส่วนในด้านของการเงินการทองวันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เงิน นะ ความรักของคุณเนี่ยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันต้องใจเย็นเข้าไว้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพฤหัสบดีในวันนี้ดีนะครับ มีความมั่นคง ความรักก็ระวังอารมณ์นิดนึงนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินการทองของคุณเนี่ยวันนี้ก็จะมีรายได้เข้ามานะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศีกรกฎ ราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานในวันนี้ให้ระวังความเสียหายต่างๆนะครับ มีอุปสรรค การเงินคุณในวันนี้ก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความขยันให้มาก ส่วนความรักของคุณเนี่ยนะครับ ถ้าติดต่อกันมานานแล้ว คู่ครองคุณอยู่กันมานานก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับ ดาวพระศุกร์ยังอยู่ในภพอารียังไม่ค่อยดีนักนะครับ การงานของคุณทุกของคุณเนี่ย ส่วนการเงินมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะ แต่โชคลาภก็จะมีเข้ามานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันในดวงชะตาของคุณในอุปสรรคปัญหาก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ นะ ในเรื่องของการงานของคุณวันนี้ก็ถือว่าดีผ่านพ้นไปได้ ส่วนการเงินก็จะมีรายได้เข้ามานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของ การงานเนี่ยนะครับ อิทธิพลดาวพระจันทร์ก็อยู่ในภพปุตตะ การงานวันนี้ดี ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม การเงินมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ให้ระวังญาติพี่น้องมักจะเอาเปรียบคุณด้วยนะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกในเรื่องของการงานวันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มากนะครับ ความพยายามนะ ในด้านของการงานวันนี้ การเงินการเงินนะครับ การเงินทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จนะ เออแล้วก็ดวงชะตาคุณเนี่ยให้ระวังในเรื่องของเพื่อนฝูง ไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับ ในเรื่องของเพื่อนฝูงนะ ต่อมาเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะ มาพูดถึงดาวพระราหูนะครับ ซึ่งย้ายเข้ามาสู่ในภพปุตตะเนี่ยปีครึ่ง จะส่งผลอย่างไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ยก็ถือว่าคุณจะเป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลมนะครับ รู้จักในเรื่องของการใช้คำพูดเป็นอย่างดีนะ เออในเรื่องของคำพูดคำจาต่างๆนะ แล้วคนก็จะเป็นคนที่ฉลาดในการใช้เล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงต่างๆ เพื่อให้ได้รับความสำเร็จนะครับ และดาวพระราหูก็เป็นดาวเจริญภพสัญชะนะครับ มาอยู่ในภพปุตตะเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะมีสังคมใหม่ๆนะ เออหรือเพื่อนหรือสังคมของเจ้าชะตาเนี่ยมีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งให้ตัวเองดูดีและทันสมัยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ และในเรื่องของการงานของชาวราศีธนูเนี่ยอิทธิพลดาวพระพุธยังอยู่ที่ภพพันธุ การงานของคุณเนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารนะครับในด้านของการงานนะในเรื่องของความรักคู่ครองก็ดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดีนะครับรวมถึงในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยก็มีโอกาสได้เงินจากการติดต่อสื่อสารต่างๆหรือได้เงินจากการเดินทางนะครับต่อมานะครับชาวลัคนาราศีมังกรนะชาวราศีมังกรในอิทธิพลดาวพระราหูนี้จะย้ายเข้าสู่ภพพันธุนะครับในดวงชะตาเนี่ยนะก็จะส่งผลให้ดวงชะตาคุณเนี่ยจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับในการทำงานนะเพื่อเกียรติยศชื่อเสียงนะครับในเรื่องของการหารายได้ต่างๆก็จะทำอย่างเต็มที่ทำให้ดีที่สุดนะในเรื่องของอ่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับดวงชะตาบางคนต้องระวังในเรื่องของการกำพร้ามารดานะต้องระมัดระวังสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะครับคุณอาจจะมีความยุ่งยากรำคาญในเรื่องของทรัพย์สินที่อยู่อาศัยต่างๆหรือมีปัญหาเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องก็ได้นะเรื่องยุ่งๆต่างๆนะครับแต่ถ้าดวงชะตาคุณดีเนี่ยนะคุณมีโอกาสที่จะได้ดิบได้ดีมากกว่าญาติพี่น้องนะและดาวพระราหูก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพการเงินนะเพราะฉะนั้นการเงินก็จะหมดเปลืองไปกับค่าใช้จ่ายภายในบ้านภายในครอบครัวที่ดีในดวงชะตานะแต่ถ้าดาวพระราหูคุณไม่เสียนะครับไม่ได้เป็นกาลกินีก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายในดวงชะตานะครับแต่ในดวงการงานในวันนี้นะครับอิทธิพลดาวพระศุกร์เนี่ยยังทับกุมลัคนาอยู่ฉะนั้นการงานของคุณก็จะมีความมั่นคงที่ดีในระดับหนึ่งนะครับในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยนะดาวพระราหูยังอยู่ในภพปุตตะนะเพราะฉะนั้นรายคุณยังมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวารอยู่นะแต่คุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภเข้ามาบ้างนะครับในเรื่องของความรักในอิทธิพลดาวพระจันทร์นี้ก็ยังอยู่ในภพกระดุมพระนะหมายถึงเนี่ยคนรักคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุนด้านการเงินให้กับเจ้าชะตาเป็นอย่างดีนะครับต่อมาชาวลัคนาราศีกุมนะครับชาวราศีกุมเนี่ยนะอิทธิพลดาวพระราหูนี้ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกุมนะครับจะโคจรเข้ามาอยู่ในภพสาชะตำแหน่งก็เป็นเทวีโชคนะครับแต่ในดวงชะตาของคุณนะฉะนั้นในดวงเนี่ยถือว่าชาวราศีกุมเนี่ยคุณจะมีกำลังที่เข้มแข็งดีขึ้นนะครับมีโอกาสได้ได้พบปะคนมากหน้าหลายตานะครับคุณจะเป็นคนที่มีความสามารถมีความเข้มแข็งที่ดีนะคุณจะทำทุกอย่างเพื่อได้รับได้รับผลประโยชน์ที่ดีเข้ามาในดวงชะตาของคุณเพื่อความเจริญก้าวหน้าของตัวของคุณเองนะครับแต่ดวงชะตาคุณต้องระมัดระวังนิดนึงอย่างที่บอกเพื่อนฝูงมักวักจะไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะมาพูดถึงในเรื่องของการงานกันเลยนะครับในวันนี้เนี่ยดาวการงานชาวราศีกุมเนี่ยยังอยู่ในภพที่เสียอยู่เพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของอุปสรรคหรือความเสียหายต่างๆในเรื่องของการงานส่วนด้านการเงินเนี่ยดาวพฤหัสบดียังกุมรักอยู่วันนี้ก็มีโอกาสที่ดีที่ดีในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับในด้านของความรักเนี่ยดาวพระอาทิตย์ก็ยังอยู่ในภพการเงินนะหมายถึงคนรักคู่ครองก็ช่วยเหลือในเรื่องของเงินเงินทองทองได้ของชาวลัคนาราศีกุมนะครับต่อมาชาวลัคนาราศีมีนนะครับชาวราศีมีนในอิทธิพลดาวพระราหูนี่จะย้ายเข้ามาสู่ในภพการเงินนะตำแหน่งก็เป็นพินทุบาทด้วยในดวงชะตานะครับ ถือว่าดาวราหูในช่วงหนึ่งปีครึ่งนี้นะครับจะทำให้คุณเนี่ยเป็นบุคคลซึ่งมีความที่เข้มแข็ง ในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของการงานต่างๆนะแต่ก็มักที่จะมีความยุ่งยากในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับเพราะดวงชะตาคุณที่จริงเนี่ยคุณเป็นคนที่หาเงินหาทองเก่งนะเออแต่มักจะมีเหตุนะครับซึ่งอาจจะมีคนมาช่วยใช้เงินคุณนู่นนี่นั่นนะหรือจะมีรายจ่ายหรือมีแรงดึงดูดอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งคุณอยากซื้ออยากใช้อยากจ่ายประมาณนี้ก็ได้ในดวงชะตาคุณนะครับแต่ในเรื่องของรายได้ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยดาวราหูเป็นดาวเจริญภพวินาศวินาศกระดุมพระคุณจะมีเงินลับๆเข้ามานะครับไม่รู้เหมือนกันเงินลับแบบไหนนะไม่ว่าคุณจะเป็นไปทำงานประจำหรือไปหางานพิเศษทำเพื่อเป็นรายได้พิเศษเข้ามาอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้ลับนอกบัญชีก็ได้นะก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรของชาวลัคนาราศีมีนนะครับก็คุณก็จะมีรายได้เข้ามานะเออแต่ถ้าดวงชะตาใครนะครับถ้าคุณมีดาวราหูเดิมอยู่ตรงนี้แล้วราหูมาทับราหูเดิมเนี่ยคุณจำไว้เลยนะห้ามลงทุนเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณอยู่เฉยๆดีที่สุดในหนึ่งปีครึ่งนี้คุณจะไม่เจ็บตัวนะครับแล้วก็ในเรื่องการงานในวันนี้นะครับอิทธิพลดาวพฤหัสบดียังยังอยู่ในภพวินาศนะเพราะฉะนั้นการงานคุณเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปนะให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกนิดหนึ่งนะครับในด้านของการเงินการทองของคุณเนี่ยดาวอังคารยังอยู่ในภพลาภะนะดวงชะตาในวันนี้คุณก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ในดวงชะตาของคุณนะครับในด้านของความรักเนี่ยนะดาวคู่ครองก็ยังทับกุมลัคนานะเพราะฉะนั้นคู่ครองก็ดูแลเอาใจใส่คุณดีในระดับหนึ่งของชาวลัคนาราศีมีนนะครับต่อมาเลยนะครับจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูประจำวันนะครับว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ เออแล้วก็ให้คุณเลือกเอานะครับนะได้สามใบนะ นะ ชุบ ใบที่หนึ่งนะครับ ชุบใบที่สอง นะ ชุบใบที่สาม โอเคนะครับให้เวลาสิบวินะเริ่มเจ๊กโหซาสิงโหชิป่วยก็จับนะคนเลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ว้า ได้เด็กถือเหรียญนะครับเออดวงชะตาคุณเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภลอยนู่นนี่นั่นนะครับเออคุณอาจจะมีอารมณ์ซึ่งเบื่อในเรื่องของการทำงานอยู่บ้างการเงินก็จะมีเข้ามาแบบช้าๆนะความรักคุณเนี่ยความสัมพันธ์ก็จะเริ่มจากเพื่อนนะครับไปก่อนค่อยเป็นค่อยไปนะ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สองที่คุณได้ปั๊บ หกอ่าห้าเหรียญเอ่อดวงชะตาของคุณในวันนี้นะครับถือว่าการงานคุณเนี่ยควรควรชะลอไว้ก่อนนะแล้วก็วางแผนไว้ก่อนจะดีที่สุดนะครับส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนักมีเรื่องเสียเงินเสียทองนะในเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดก็อยากที่จะมีคู่มีแฟนนะนะเออบางคนก็อาจจะมีความคิดถึงคนรักเก่าๆอยู่ก็ได้นะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สามคุณได้ปั๊บ Wheel of Fortune นะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสมากมายนะโอกาสในเรื่องของการงานมาถึงแล้วนะครับการเงินก็ได้เงินมีความสุขดีส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงชีวิตความรักไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ โอเค ครบ สิบสอง ราศีแล้วนะ ถ้าท่านใดสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ